สวัสดีครับอยู่กับวิดีโออัพ Channel นะครับอยู่กับผมจอน บ้านแป้นครับเหมือนเดิมครับวันนี้พามาเลยครับบิงชูนะครับผมร้านหนึ่งที่อยู่ในลำพูนครับ ชื่อว่าร้านอะไรก็ไปดูกันครับ นี่เลยครับ ร้านมะลิลานะครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในครับนะไปกันเลย นี่ฮะ พาสมาชิกครับมากินวันนี้ ดูกับเด็กๆครับเป็นไงครับโบกมือใส่กล้องหน่อยครับ เป็นยังไงครับวันนี้อร่อยครับรสชาติเป็นไงครับ
อร่อย อร่อยมาก
นะครับ
โอ๊ยยกมาไหม
ก็ดูประมาณนี้ครับที่สั่งมาแล้วครับผมอร่อยไหมครับ อร่อยมากเลย อร่อยครับเขาบอกว่าอร่อยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูเมนูครับผมไปดูเมนูครับ ครับนี่ครับนี่คือเมนูครับผม หน้านี้ก็เป็นมะม่วงเลยครับนี่ราคาประมาณนี้ครับ แล้วก็มี ข้างในก็มี กับข้าวครับ แล้วก็พวกของกินยามว่างครับ นี่ท้ายๆก็จะเป็น พวกน้ำ แล้วก็ประมาณ บิงชูครับนี่บิงชูนี่เลยประมาณนี้เลย ที่ใครที่ชอบนะครับผม นี่ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลยครับ น่าอร่อยครับ ส่วนผมสั่งมาก็เป็น อันนี้ไม่ใช่ครับ ผลไม้รวมเนาะ เดี๋ยวผมนี่ตัวนี้ ราคาก็โอเคครับผมประมาณนี้แหละครับ แล้วก็สั่งโรตีนครับมา โรตีน ก็อยู่แถวข้างบน เนาะกับข้าวก็ ใครที่ ทานข้าวก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้เลยราคาก็ประมาณนี้เลยครับก็ กันเองครับ นี่ ครับถ่ายมาครับนี่ตามนี้เลยครับ อ่ะอันนี้ก็ นี่ครับที่สั่งมาครับผมแหว่งไปแล้วครับ
แม่ง
เนาะนี่ก็สั่งสเต็กมาด้วยครับนี่ครับสเต็กอะไรครับผม
สเต็กอกไก่
อกไก่นะครับผมราคาเท่าไหร่ครับ
99 บาท
อ๋อ99 บาทครับโอ้โหนี่ครับ
ถูกมาก
ถูกมากครับผมนะ โอเคครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ร้านมะลิลานะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ อยู่แถว น่าอยู่แถวคูเมืองนะครับ เลย ถ้าใครมาทางลานเจ้าแม่ก็มาทาง หนองดอกแล้วก็เลยมาแล้วครับ ร้านจะอยู่ขวามือนะครับผม เนาะสังเกตได้ตรงติดกับ อันนี้ลำพูนใช่ไหม ตรงคลินิกลำพูนนะครับผมใกล้ๆกันเนาะ นี่ครับ เนาะคนก็ ไม่เยอะครับวันนี้ประมาณวันอาทิตย์เนาะ
5 โมงเย็นแล้ว
นี่ร้านบรรยากาศร้านครับผมก็กันเองครับ พาเด็กๆมากินได้ครับผมเสาร์อาทิตย์เนาะสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ นะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน ไปก่อน บ๊ายบายเนาะโอเคสวัสดีครับไปแล้วครับ